ครับสวัสดีครับมะเมิงนะครับตัวนี้เกี่ยวเข่าก้อนหมูนะครับอยู่บ้านน้องมานะเพิ่นเอิ้นแม่ แม่สะอ้อย แม่อ้อยแล้วก็แม่ หนุ่ยแม่เจ๊กเนี่ยตัวนี้แม่ไร่นี่ครับตัวนี้อยู่บ้านน้องมานะครับเพิ่นเกี่ยวเข่าก็เลยถ่ายคลิปเพิ่นนะครับผม
ลงมาดิ
นกกินหมด
เกี่ยวกันหมู่แล้วนี่
คัน คือแต่เก่าของนกบ่กิน มันเฮ็ดหลายคนเด้
ต้น ต้นนี้มันสุกก้อนหมู่
เออ สุกรหมูก็มีน้อย
เออ
นกก็เลยกิน
เป็นเป็นข้าวเหนียวบน
ข้าวเหนียว
เกี่ยวผ้าน้ำอีกต่างหาก
เออ น้ำก็ ไหลค่อยๆ
มันมันโน่นไว้ยังดอก
เออ
ที่ตากแก้แดดหรือที่ดีอันนี้
บ่ทันหูมันแห้งแล้วก็มัด
ที่ถ้าหอบนี่ฝนกินนี่
เออ ฝนสิเศร้าแน่หรอวะเนาะ
ประมาณจากไรนี่ถึงว่าสองไรหรือไรหนึ่งนี่
ไล่
เฉพาะเฉพาะที่เกี่ยวนี่
เออไล่นึงนั่นละ
ไรหนึ่ง
มันได้พอสองถุงบ่นี่
โอ้ยเดี๋ยวไร
ไข่ก็มีเด้
ฮะ
ทั้งทั้งไตนกกินหมด
บ่
เออนั่นเหลือแต่ก้างแบบนั้น
ตาย โอ้
เออ ทั้งไตห้องนึง
คือเอาตะข่ายมาอันนี้กันเอา
เอ้ยน้องหัว น้องหัวฮะแล้ว
<laughs> นาฮูอ่ะหมายถึงว่าเขาไม่ทำ
เออเขาไม่ทำ
<laughs> เขาบ่เฮ็ด
เขาบ่เฮ็ดเขาบ่เฮ็ด
เออ
ป้าหน่วยบอกว่ามึงก็เอาสายอิหยังมายังมึงก็นั่งดึงอยู่ในเฮือนยังบ่เฮ็ด
เอาเอากระดิ่งอ่ะ
เออ
เออพอแต่พอแต่ตื่นเนาะ
อืมพอนกตื่น
เออ
ก็ยังบ่เฮ็ด
เออ เป็นหยังเราบ่ได้เกี่ยวผ้าน้ำแห้งนี่เกี่ยวสนิทกับพอเกี่ยวพอได้หรอก
เออ
ได้กินนอนอยู่ดอกได้กินนอนอยู่ดอก
เออ
ได้
บ่เอาแนวแล้ว
ได้เกี่ยวก้อนมุยต่างหาก
เออ
วันนี้มีงัวมีควายอยู่วันนี้
มีงัวตัวหนึ่ง
งัวตัวหนึ่ง
อืม
ว่าเขาเจ้าหูเขาชื่อเขาเจ้ามาขอโคนเฟื่องที่บัด
เออขอก็เอาเลยบ่หวงดอก
<laughs> ว่าเฟื่องดอกแต่ดีว่ามีงัวดอก <laughs> ผู้ใดมีงัวก็มาขอ
เออ แต่พอปูที่นี่เกี่ยวหยานี่
บ่
เออก็บ่เป็นหยังให้เขาเกี่ยว
เออ
อืมเอาก็งัวตัวเดียว
อืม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 
อืม
ว่า
งามบ่เขาเป็นจังได
โอ้ งามอยู่ทั้งพี่ก็งามอยู่แต่ว่าอยู่หน้าบ่ใครงามแล้ว
ไผแน่เนาะ
มันเป็นนาโนนมันฝนมาละ
เออผลมาละ
เออ
นั่นหน้ายายดอนนั่นตรงขามกับยายนั่นเฮ็ดนั่นคันบ่ฉีดยาคุมบ่ได้ได้นั่น
อืม
มาแล้วก็คุมยานะ
อืม
พอพกคุมยาให้
อืม
อืม
นึกว่า เกี่ยวผู้เดียวที่นอนนี่
เออมันไปเพ่น
โอ้ไปเพ่น
เพ่นบ้านหัวสร้างสังฆทาน
โอ้ อ๋อตกแก่หมดว่าแต่ไปเพ่นอยู่วัดนี่ เพราะเพ่นอยู่วัดนี่พอผู้เฒ่าคือบ่ให้เมียนเพ่นให้เพ่นเมียนแต่เช้า
เออว่าเป็นหยัง
อันนี้เป็นหน้าไก่บ้านนะครับเพิ่นเกี่ยวหน้าไก่บ้านเกี่ยวข้าวเหนียวนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณหลายๆโพครับผมสวัสดีครับผม